รองเท้าปีนผา SCARPA มีกี่รุ่นต่างกันยังไง วันนี้เรามาดูกันครับ เอาละวันนี้เราจะมาพูดถึงรองเท้าปีนผา SCARPA นะครับสำหรับใครที่ปีนผามาสักพักหนึ่งแล้วก็ต้องการหารองเท้าที่เหมาะกับคุณนะครับ วันนี้เราจะขอแนะนำ SCARPA นะครับ วันนี้เรามีมาให้เลือกหลายรุ่นมากๆ ตั้งแต่รุ่น Beginner จนไปถึงรุ่น Expert หรือ Specialized กันเลยนะครับ พูดถึงรุ่นแรกกันก่อนนะครับ รุ่น Origin เป็นหนึ่งในรุ่น Beginner นะครับ สังเกตดูว่ารองเท้าเนี่ยจะมีความตรงนะครับ flat นะครับทำให้เท้าของเราเนี่ยไม่โค้งมากนะครับ แล้วก็มุมงุ้งด้านหน้าเนี่ยจะค่อนข้างน้อยครับทำให้ใส่สบายนะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยก็จะมาเป็นแบบ Velcro นะครับ สามารถปิดเปิดได้ง่ายนะครับ เป็นแบบปุ๊บปุ๊บนะครับแค่นั้นเอง แล้วก็พื้นรองเท้าเป็นแบบเต็มนะครับ ยางเนี่ยแข็งครับเหมาะกับมือใหม่นะครับ แล้วก็จะใช้ได้นานนะครับ เพราะว่า footwork ของมือใหม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะครับทำให้เตะ wall บ่อยๆ ก็ถ้าเรามียางพื้นแข็งเนี่ยก็สามารถใช้ได้นานนะครับกว่าปกติ แต่ข้อเสียของการใช้ยางแข็งก็คือว่าเราจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเราเหยียบไปเนี่ยโดนตรงๆหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่การใช้รองเท้าพื้นแข็งเนี่ยก็คือดีว่าเราสามารถใช้ปีนได้ทุกรูปแบบ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง bouldering ปีนสูง หรือไป outdoor ก็ยังใช้คู่นี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในคู่ beginner ที่เราแนะนำมากๆนะครับ ออกมาในสีสันที่ค่อนข้างมินิมอลสวยด้วยนะครับ ต่อมาสิ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือรุ่น beginner ต่อนะครับ แต่เป็นรองเท้า beginner แบบนิ่มนะครับสำหรับใครที่ปีน bouldering หรือปีน indoor บ่อยๆ หรือปีน indoor เป็นหลักเนี่ยเราขอแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ชื่อรุ่นว่า Veloce นะครับ ก็รองเท้าจะเป็นแบบนิ่มนะครับ ยางนิ่มมากๆนะครับ ให้ตัวมากๆ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยกว้างสุดของ SCARPA เลย เรียกว่า Extra Wide เลยนะครับ ด้านบนเป็นการใช้แบบ Velcro เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็น Velcro สองตัวเนาะ เป็น Velcro แบบ Zigzag แทนนะครับ แล้วก็ด้านบนทำมาจากไมโครไฟเบอร์นะครับ ให้ความยืดหยุ่นได้ง่ายนะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้ง่ายกว่าสำหรับใครที่ bouldering ไปสักพักนึงเนี่ย ต้องมีการทำ toe hook นะครับ การที่เรามี toe patch ด้านหน้าเข้ามาเนี่ย ก็จะช่วยได้มากนะครับ ยางด้านหลังก็เป็นยางของ SCARPA เองนะครับ ให้ความหนึบที่สุดเท่าที่จะหนึบได้นะครับ SCARPA เขาเคลมมาแบบนั้นนะครับ แล้วก็รุ่น Veloce นะครับ จะมีให้เลือกทั้งแบบผู้ชายนะครับ แล้วก็แบบผู้หญิงนะครับ แต่เราความจริงก็ไม่ผู้หญิงขนาดนะครับ มันเป็นรุ่นแบบ low volume นะครับ ก็คือด้านบนจะแคบกว่า แล้วก็ต้องคิวแคบกว่านะครับ ถ้าเราไปลองรองเท้าก็คือต้องลองดูว่าแบบไหนจะฟิตเข้ากับเท้าของเราได้มากที่สุดนะครับ ต่อมาจากรุ่น Veloce นะครับ เราจะมาพูดถึงรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Quantic นะครับ รุ่น Quantic เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ถ้าคุณอยากมีรองเท้าเพียงแค่คู่เดียวนะครับ สามารถซื้อรองเท้าคู่นี้ได้แล้วก็ใช้ปีนในทุกรูปแบบนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นไมโครไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ สามารถยืดหยุ่นได้ แล้วก็มีเป็น Velcro สองตัวนะครับ คล้ายๆกับรุ่น Origin นะครับ สามารถปิดเปิดได้ง่ายนะครับ ด้านบนก็จะมี toe patch นะครับ แต่ว่าไม่ได้สูงเท่ากับอย่างรุ่น Veloce นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้รองเท้าคู่นี้แบบ all round นะครับ ก็คือบางทีเราก็ใช้ในการปีนสูงหรือปีน outdoor ด้วย toe patch เนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมากเท่ากับการปีน indoor นะครับผม ด้านหลังรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ full sole นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยจะถูกอัปเกรดมาเป็นใช้แบบ Vibram นะครับ ยาง Vibram ตัวนี้เป็นแบบ เอ็กซ์ เอส เอช ก็คือให้ความ stiff ความแข็งมากกว่านะครับ จะเหมาะมากกับการยืนใช้ยืนตัวเล็กๆนะครับ อ่า เป็นหลัก แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตัวเป็นเทคโนโลยีนะครับ ที่ช่วยลดการกดทับบริเวณร้อย วาย นะครับ สมมติคุณไปมีการทำ เอ่อ heel hook อะไรเงี้ย ก็สามารถลดแรงกดทับบริเวณนั้นได้นะครับ midsole ของตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบเต็มแผ่นเลยนะครับ อ่า แสดงว่าพอมีมี midsole เต็มแผ่นเนี่ยก็คือจะมี support ที่มากนะครับ ทำให้รองเท้าตัวนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงเหมาะกับการใช้งานแล้วก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบปีนสูงหรือ outdoor เป็นหลักนะครับ สามารถเอามา bouldering ได้บ้าง แต่อาจจะไม่ดีเท่ากับรองเท้าสาย Specialized Performance ที่เราจะพูดถึงต่อไปนะครับ รองเท้ารุ่นต่อมาที่เราจะพูดถึงเป็น Family ที่ฮิตมากๆของ Scarpa นะครับ ชื่อว่า Instinct Family นะครับ Instinct Family นี่มีหลายตัวมาก เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงตัวแรกก่อนก็คือตัวสีส้มนะครับ Instinct วี เอส นะครับ Instinct ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราพูดถึงก็คือจะเป็นรองเท้าที่โด่งดังเรื่อง toe ที่มีพลังเหยียบที่สูงนะครับ ใน Scarpa ทั้งหมดเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อว่า Instinct เป็นรองเท้าที่มี heel ดีที่สุดสำหรับใครที่ต้องการรองเท้า heel ดีๆ ที่แน่นฟิตเปรี๊ยะมากๆนะครับ เราขอแนะนำว่าให้มองหาที่ Instinct Model เป็นหลักนะครับ Instinct เนี่ยจะเป็นรองเท้าที่เราขอบอกว่าเป็นรองเท้า all round แล้วกันสามารถใช้ปีนได้ทุกรูปแบบนะครับ สังเกตดูว่าด้านบนเนี่ยก็ทำมาจากไมโครไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ มี Velcro strap เป็นแบบอันเดียวนะครับ มี toe pad ที่ค่อนข้างสูง เรียกว่าสูงเลยดีกว่านะครับ เป็น toe pad ที่สามารถใช้ bouldering ได้นะครับผม ง่ายๆเลย แล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยก็จะทำมาจากใช้ยางแบบ เอ็กซ์ เอส เอช นะครับ เป็นรองเป็นยางที่ stiff แข็งนะครับ สามารถใช้เหยียบ edging ได้ดีนะครับ เหยียบตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ปีน outdoor ได้ได้ดีนะครับผม ถ้าคุณอยากหารองเท้าที่ทรงเหมือน Instinct วี เอส นะครับ แต่เป็นยางที่นิ่มกว่านะครับ เราขอแนะนำว่า ให้ดู Instinct วี เอส อาร์ นะครับ อันนี้เป็นคู่ส่วนตัวของผมนะครับ อาจจะดูโทรมนิดนึง เพราะว่าเริ่มใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว Instinct วี เอส อาร์ เนี่ย มี shape เหมือนกับ Instinct แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมีทรงรองเท้าเหมือนกันทั้งหมด สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าพื้นรองเท้าของ Instinct วี เอส อาร์ เนี่ยจะเป็นใช้ยางที่ชื่อว่า เอ็กซ์ เอส Grip ทู นะครับ เป็นยางของ Vibram เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีความนุ่ม แล้วก็ให้ตัวที่มากกว่านะครับ เหมาะกับการใช้ปีน Indoor หรือ Bouldering นะครับ Midsole ของ Instinct วี เอส อาร์ นะครับ ก็คือจะมีขนาดประมาณเท่านี้นะครับ จะเป็นขนาดที่กำลังดีให้ support ที่กำลังดี แล้วก็สามารถ flex ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ flex ได้สุดเท่ากับรองเท้าอย่างรุ่น Veloce หรือรองเท้าอย่างรุ่น Drago นะครับ ที่มี midsole ขนาดเล็กมากๆเท่านี้นะครับ ก็เลยทำให้รองเท้า วี เอส อาร์ เนี่ย เนื่องจากพอมี midsole ขนาดกลางเนี่ย เลยทำให้ Instinct วี เอส อาร์ หรือ Instinct Family เนี่ย เป็นรองเท้าที่สามารถใช้ได้ all around มากที่สุดนะครับ ปีนสูงได้ ปีน bouldering ได้นะครับ มี support ที่ดี เหยียบตัวเล็กมั่นใจนะครับ ถ้าใครหารองเท้าที่มัน all around จริงเราขอแนะนำว่าเป็น Instinct Family นะครับ เหมาะมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าเท้าของเราเนี่ยใส่ Instinct วี เอส อาร์ แล้ว ก็ยังรู้สึกว่ามีพื้นที่เหลือ เราอยากขอแนะนำว่าให้ลองเป็น Instinct วี เอส Women นะครับผม Instinct วี เอส Women เนี่ย พูดง่ายๆก็คือเป็น Instinct วี เอส อาร์ แบบ low volume นั่นเองนะครับผม ด้านบนเนี่ยก็คือจะมีเนื้อที่ที่น้อยลงนะครับ แล้วก็ heel เนี่ยก็จะกระชับมากกว่านะครับผม ด้านบนก็เป็น toe patch เนี่ยเหมือนกับ วี เอส อาร์ เป๊ะเลย ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นยาง เอส Grip ทู เหมือนกันนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าทั้งหมดเนี่ยเหมือน วี เอส อาร์ หมด แต่เป็นเวอร์ชัน low volume นะครับผม โอเค แล้วก็จะมี Instinct อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Instinct S เป็นลักษณะเนี่ยเป็นจะเป็น foot shape ทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับ Instinct วี เอส Women เลย ก็คือจะเป็น Instinct แบบ low volume นะครับผม แต่ว่าจะเป็น closure system แบบ slipper ก็คือเป็นเหมือนกับ slipper ที่เราสามารถใส่เข้าไปเลยไม่ต้องมีระบบปิดอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่า Instinct S เนี่ยจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามานะครับผม คล้ายๆกับ เอส อาร์ ที ของ Drago นะครับ ที่เราจะพูดถึงต่อไป แต่ว่าปกติ Drago เนี่ยจะ wrap นะครับ มีระบบตึงแค่ด้านหน้านะครับ ระบบใหม่ของ Instinct S เนี่ยก็คือจะมี tension ดึงไปจนถึงข้างหลังเหมือนเราได้ wrap ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะครับ เท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ยรู้สึกว่า Instinct S เนี่ยจะมี toe power ที่สูงมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่น วี เอส อาร์ นะครับ เป็นรองหนึ่งในรองเท้าที่ผมชอบมากๆนะครับและคิดว่าเดี๋ยวจะมีคู่ต่อไปแน่นอนนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีเห็นข้างตรงข้างๆนะครับเป็น elastic นะครับสีฟ้า พวกรองเท้า slipper ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆเราจะรู้สึกได้ว่ารองเท้าจะมีความ loose นะครับมีความหลวมมากขึ้น แต่ว่าของ Instinct S เนี่ยพอมีเทคโนโลยีตัวสีฟ้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะช่วย คงรองเท้านะครับทำให้ยังมี ทรงที่คล้ายเดิมมากที่สุดนะครับไม่ขยายระเบิดจนเกินไปนะครับทำให้รองเท้าคู่นี้ถึงจะใช้มายาวนานของผมก็ น่าจะมีประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับก็ยังสามารถคงรองเท้าได้อยู่นะครับ ส่วน toe patch ด้านบนเนี่ยก็ถูกอัปเกรดนะครับเพิ่มเติมเป็นใช้ยาง เอ็ม ห้าสิบ ของ SCARPA นะครับ แล้วก็สังเกตว่าจะมีรูเยอะมากๆครับการที่มีรูเนี่ยคือการเพิ่มความให้ตัวของรองเท้าทำให้เวลาเราบิดหรือการใช้งานเนี่ยตัวยางก็จะสามารถปรับเปลี่ยนตามรูปเท้าของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ผมชอบมากๆครับ Instinct S โอเคแล้วเราก็จะมาพูดถึง Family สุดท้ายนะครับเป็น Family ตัวที่ผมว่าถ้าคุณเป็นนักปีนคุณจำเป็นต้องลองรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็คือ Drago Family นั่นเองนะครับผม Drago Family เนี่ย จะพูดถึงว่าเป็นรองเท้าที่นักปีนนักแข่งใช้กันเยอะมากๆนะครับผมคู่นี้เป็นของผมเองนะครับก็ใช้มายาวนานแล้วนะครับ ก็ตัวรองเท้าของ Drago เนี่ยสังเกตดูว่ามี toe pad ที่สูงมากๆนะครับขึ้นมาครึ่งรองเท้าเลย เพราะว่าเวลาเราปีนไปถึงจุดหนึ่งนะครับถ้าต้องการใช้ toe hook เนี่ย สังเกตว่าบางทีเราจะไม่ได้ใช้แค่ตรงนี้นะครับเราจะใช้ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยการที่เรามี toe pad ขึ้นมาถึงขนาดนี้เนี่ยก็จะช่วยมากๆครับ มันก็เลยเป็นที่มาของรองเท้าสาย Specialized Performance นะครับก็คือรองเท้าสายนี้เนี่ยจะเป็นรองเท้าที่มีจุดเด่นด้านใดด้านหนึ่งที่เด่นมากๆนะครับอย่างเช่นตรง Drago คือมี toe pad ที่สูงมากๆนะครับ อ่านั่นเองนะครับตัวด้านบนของ Drago ก็จะเป็นแบบ Single Velcro Strap นะครับเหมือนกับ Instinct เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยางแบบ Vibram เอ็ก เอส Grip ทู เหมือนกันนะครับมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับคล้ายๆกันทั้งหมด midsole ของ Drago นะครับ ก็คือจะมีขนาดเล็กมากๆครับจะมีขนาดประมาณเท่านี้นะครับ ทำให้เวลาเราเหยียบลงไปที่ volume หรือว่าโฮต่างๆเนี่ยมันจะสามารถ wrap เหยียบลงไปได้เต็มแผ่นมากกว่านะครับก็นั้นจะเป็นข้อดีมากๆนะครับของการใช้รองเท้า Drago นะครับผม เหมาะมากๆกับคนที่ปีน bouldering หรือต้องการรองเท้านุ่มๆสักตัวนึงนะครับ ถ้ารองเท้าที่เป็นพี่น้องกันของ Drago คือ Drago แอล วี นะครับ นี่ของผมเหมือนกันนะครับ ใช้มาจนระดับหนึ่งครับ สังเกตว่ารองเท้าเริ่มขาวนะครับ โดนแป้งมาเยอะ เป็นรองเท้ารุ่น Low Volume ของ Drago นะครับ แล้วก็คือด้านบนเนี่ยจะแคบกว่า ด้านหลังก็จะกระชับกว่านะครับ ตัว Drago กับ Drago แอล วี นะครับ จะมีข้อแตกต่างนิดนึงก็คือของ Drago แอล วี จะมีระบบ พี เอ เอฟ เข้ามาเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นระบบที่ช่วยให้ลดแรงกดที่ด้านหลังของเท้าบริเวณ เอ็น ร้อย วาย นะครับ แล้วก็ช่วยผลักเท้าเพื่อให้ไปด้านหน้าได้มากที่สุดนะครับ แต่ที่ผมใช้งานมาก็รู้สึกว่า ก็ยังชอบตัว Drago มากกว่านะครับ ถ้าสมมติซื้อรอบหน้าเนี่ยอาจจะเอาเป็นตัว Drago อาจจะเหมาะกับเท้าผมมากกว่านะครับ เพราะผมมีแนวเท้าด้านบนที่ค่อนข้างมาก แต่ก็ซื้อ Drago แอล วี มาลองดูนะครับว่าใช้งานต่างกันยังไง โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ รองเท้าทุกรุ่นที่เราเอาเข้ามานะครับ ถ้ายังไงมีอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีทำคลิปเพิ่มเติมเข้าไปให้ดูนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเริ่มต้นเส้นทางให้คุณสามารถศึกษารองเท้าปีนผาของ SCARPA ได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการช็อปสินค้า SCARPA นะครับ สามารถเข้าไปเช็คไซส์และช็อปสินค้าได้ผ่านทางเว็บ mountain dot com นะครับ หรือเข้าไปที่ตัวแทนจำหน่ายของเราเพื่อลองไซส์และช็อปสินค้าได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เราฝากติดตามช่องทาง ไอ จี ของเราด้วยนะครับ SCARPA Thailand แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ